เข้าใหม่ค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองวันนี้มีสินค้าใหม่เข้าอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เป็น ดี พี สองสองสามสี่ Heavy Plus จากตราช้างค่ะ เป็นผานบุกเบิกสามใบขนาดใบ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นสินค้ามือสองสภาพสวยเดิมค่ะ ตัวนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ สีสันสวยเดิมนะคะ ตัวโครงผานค่ะ ไม่มีรอยออกดามนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ พวงนี้นะ สภาพสวยๆ จุดมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานบุกเบิกผานสามจากตราช้างนะคะ ตัวนี้เป็นผานสามใบ ยี่สิบสอง จากตราช้างค่ะ จับน็อตหกนะคะ สภาพสวยๆค่ะ ตัวกระทู้ผานสวยนะคะ สีสันเดิมตัวนี้เราไม่ได้ล้างเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูใบกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผานใบ ยี่สิบสอง ใบตอนนี้อยู่ที่ นี่เลยค่ะ เต็ม ยี่สิบสอง เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ใบเต็มเลยนะคะ สีสันสวยเดิมนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานบุกเบิกจากตราช้าง ตัวนี้เป็นผานมือสองสภาพสวยๆนะคะ ดี พี สองสองสามสี่ Heavy Plus ค่ะ มาแล้วนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ พวงนี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับ สามยี่สิบสอง จากตราช้าง ท่านใดมองหากันอยู่สามารถสอบถามได้เลยนะคะ สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศค่าขนส่งตามระยะทาง มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะ ขอบพระคุณค่ะ